บอกแม่ฟัง บอกแม่ฟังอะไรของ
อืม
แล้วให้แม่หมื่น ป้าเดือนหน้าได้สี่หมื่นพะนะ
อืม เอาของเดือนหน้าจังสิได้ เดือนนี้มันเป็นเงินเดือนที่แล้ว
แกงผู้อื่นบ่ได้ก็สิแกงลูกเจ้าของนี่
ไปแล้วแม่ไปแล้ว ไปจั่งใดก็ว่างั้น
ตะกี้บ่แกงซื่อๆทั้งขาทั้งแกง
เพราะอัน อันนี้อันอันนี้อัน
ไม่ได้บอกเลย
มันจะเป็นของแผนกอะไรที่นี่
อ๋อ
ไม่ได้บอกเลย
บ่แม่นอิหยังดอก
อืม
พาดก็เฮ็ด
ไม่หนูหนูก็ได้ยินว่าได้
อืม
ว่าสิให้เดี๋ยวให้ตังค์เราฝากใส่
เดือนละหมื่นกว่าอยู่
อืม
แกก็เล่าให้ฟังอยู่ว่าได้หมื่น
เดือนที่แล้วเดือนมาหันเราให้หมื่นเจ็ด
เออ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเต็ม
อันสร้างคุ้มแหลมมันเฮ็ดนี่แหมเบิ่งแหน่เฮ็ด
อันนี้เดือนนี้ก็นี่
เดือนนี้ได้ซ้ำเก่าบ่คือหน่อยกว่าเก่ามันต้องเพิ่มขึ้นได้แม่
มันน้อยกว่าเก่าตัวนี่
มันหน่อยมันพอสิบบ่แม่
ห้า
ใส่บ่เบิดดอกแม่ส่ำนั้นก็ได้
หก เจ็ด แปดเก้าสิบได้สิบหนึ่ง
เอ้าสิบพอดี
ใส่บ่เบิดดอก
มันเสียไปใส่เจ็ดพัน
ตัด
ไปนำคัน
ตัดค่าหัว
ไปนำคัน
กินเนาะครับ
ก็ยังดีกว่าให้ห้าพันอยู่
โอ้
ตัดค่าตัดตัด
โอ้
ตัดค่าหัว
แต่ผมว่าสิใส่กระจกเครื่องใจหนึ่งใจสอง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
แม่ใครล่ะ เอาสมตอนมาให้คุณแม่ทำไม
เอามาแม่
เอามาเงิน
ผมว่าสิใส่กระจกนี่ ใส่เต็มแผง
อันนี้พ่อ
ขังขังได้มันบ่ครับ
ช่างที่ไปทำหลังบ้านให้แอน
ข้างนอก มันตรงไหนมัน อยู่มาข้าง
แกไปทำหลังบ้านให้อะ ครัว
อันนี้เอาไว้รุ่นเลยบอกพอดีทีมงาน
ได้แน่ได้ผมบอกเลยสิ
แต่ว่าอัน
โอ้ยอย่าไปได้กับเราเด้อ คันว่าได้เดือนหนึงก็บ่มา
บ่หมายถึงเขาก็บ่ได้เฝ้าว่าแตะมง
อย่าสิอย่าสินั่นกันหลาย เรื่องเรื่องอันกระจกนี่บ่ซ่าดอกแป๊บเดียว
อะไรนะ
เออแป๊บเดียววัดกับมาใส่
เออ
คันเฮาบ่หายซะก่อนก็บ่มีสิแล้วดินี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิประกอบเรามาติดตั้งเลย
งานแกเยอะ
บอกมาดามจวดจ้าดจวดจ้าดแถว
งานเยอะ
มันยัง
นี้ดอก
เรารับงานหลาย
อย่างแน่นี่พ่อ
แล้ว
นะ
มันยังอย่างแน่ก็มียังไปเก็บสี
บ่แล้วฝีมือมันดีพร้อมเด้แม่เพิ่นเฮ็ดดีดี
ไม่ให้ไปเก็บ
คือเพิ่นไปเฮ็ดครัวให้แอนน่ะ
เราเฮ็ดงานเราละเอียดอยู่แต่ว่าเรารับหลายเราเลย
อืม
อันนี้ใช้มา
มามันแม่ด่า
เก็บสี บัดนี้โตเงื่อนหน่อยนี่ก็เก็บให้แล้ว
แต่เจ้าบ่มีคนงานเจ้ารับหยังหลายแท้แม่นบ่
อ๋อแล้วใส่
สร้างสีแล้วทาสีดีดี
ครับครับครับ
สร้างที่แหลมผมมัน
มื้อรุ่นมาเอาส้มนัวมาฝาก
เขาท่าเลย บ่ได้เอา
ปิดปากเขาบ่อยู่ด่าคือเก่า
บ่เกี่ยง
<laughs> มันเป็นเราอยู่สุวรรณมันติแม่เราเฮ็ดงานสุวรรณมันติแม่
แม่น เราอยู่สุวรรณ
เข้าไปดีอยู่ไม่ไม่ดี
ได้มาก็บ่ไปไสดอกยามนั้นลูกหลานขอกลางเที่ยลูกใช้จ่ายบ่ทันก็แม่คือเก่า
เอาไป ตัวนี้เอาขาวยิ่งเดี๋ยวมันเป็น
ก็เท่านั้นตัวเจ้าของสิไปไหน
อ๋อไม่เดี๋ยวไว้บอกว่า
เก็บไว้ก็ได้ใช้เงินเจ้าเห็นบ่เสียค่าน้ำมื้อเช้านี่ เงินเจ้าอยู่ไส คือบ่ไปจ่ายเงินเหลืออยู่สี่พันแม่ว่า
อันนี้ถ้าสีขาวมันลงก่อน
แม่นครับ
เอาโต๊ะนี่มาถ้าใส่เนี่ย
เอาโต๊ะไปอยู่ใน
ได้ละ
ออฟฟิศเก่านี่อันนี้ก็มาตั้งไว้นี่
ทางกับรถ
อันนี้ซื้อสองหมื่นห้าตัวนี้ เออซื้อห้าหมื่น อืมอันนี้สองหมื่นห้า ซื้อมาแต่หนองพอก
โอ้ขันบานแอนเฮ็ดจังซี่ได้สิงามเนาะ อันหมายถึงที่พ่อแนะนำพ่อว่าสิเฮ็ดจังซี่เป็นที่อยู่บ่
อันนี้มันเป็นโล่ เป็นโล่ไล่ใหม่ครับ มันแกะตัวนี้ผมใส่มือแกะมือนึงมันแกะออกบ่ได้เลยบ่กล้าใส่ มือนึงยิ่งไปยิ่งสายเลยย่ำย่ำมันสอบไฟมัน
เอามันนั่นเอาไปไปละบักอันไปเอาพระพิฆเนศไปนะ
อันนั้น สอบไฟแล้วมันสิสอบยาก
เออ
ไปเรานี่ว่ามันคนต้นไม้
ตัวนี้มันแกะได้ไหม
บ่นั่นนั่นนั่นยังหงายแกแดอยู่
ไปก่อน
เลยบ่ออก
เออ
มันมีหลายลายอยู่แต่ว่าผมเนี่ยมันนี่มันน่าจะเด่นกว่าเลยตัวนี้
เออเออ เขา
ลายสี
ว่าแต่มันหัวมันสิหัวบ่พอออฟฟิศ
ว้าวว่าแม่นใส่สังกะสีตอนนั้นมันสาเหตุที่มันหัวมันหัวในหัน
ฝนตกมาหัวอีกเฮ็ดจั่งใด
ขาดมัน
ว่าบ่ได้ใส่แอร์
<laughs> ลืมไหม
สีขาวมัน
เลย
เออ
มัน
ด่าเราเลยก็บอกว่าเปิดน้ำใส่มัน
แต่โตตรงนี้นี่
เออ
เราก็มีแต่ว่าผมเฮ็ดแล้วผมเฮ็ดแล้วอยู่
ตอนตอนเปิดน้ำใส่ เทใส่พื้นนี่บ่เป็นหยัง บัดที่นี่พอจะสีสมานกันนั่นน่ะหัวโจกลงผิดเลย
คนกับบ่ลด
แก่ไป
คนกับบ่ลดเลยเด้สู่ชีวิตค่ะ
แก่แบบเอาสังกะสีใส่ใส่ใส่ สี
บ่
น้อง
ลดเลยคนพุ่นน่ะ
แล้วก็เอาสีกลางเป็น ที่แบบว่า
ได้นอนบ่แม่เมื่อคืน
คือว่าครับนี่ไปเลย
เออก็นอนฟังเนาะก็หลับแน่บ่หลับแน่เครื่องหลับเครื่องตื่นนั่นแหละ
แต่ใครอยู่มันมัน
เสียงโทรศัพท์นี่
มันบ่หนาวคักเนาะ
เสียงโทรศัพท์
มันเริ่มแบบเบาๆลงบ้างแต่ก่อนนั้นนั้นน่ะช่วงที่เราไปกับพี่บอยเมื่อกี้อะหนาว
ใช่เบาหนาว ใช่อันนั้นมันเย็น ไปแล้วจ้าพี่น้อง